นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox map ไม่รู้สิ อุ้ย อ่ะ what แต่เหมือนเราต้องหนีนะ อุ้ย ทำไมมันเดินแบบกระโดดเลยวะ ขนาดยังไม่ได้กดกระโดดเลยเนี่ย อะไรกัน เฮ้ยลาวามา เร็วเพื่อนไป นายไปเร็วๆนายไปเร็วๆโอ๊ย โอ๊ยเอาเข้าอะไรเนี่ย ไปเร็วเร็วไป เร็วเร็วมันจะขึ้นมาแล้ว ขึ้นอีกก็ได้ นี่แค่นั้น เนี่ย เอาละชิปละชิปละชิปละ ชิปละเอาชิปละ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  What แต่อย่างน้อยก็รอดแหละ มั้ง นะ สวัสดีนาย อันนี้ อันที่สามอ่ะ what ทำไม เราเลือกอีกอย่างหนึ่งแล้วเราได้อีกอย่างหนึ่งวะ ช่างเถอะไป Let's go กระโดดเลยกระโดดเลย เหมือนมันจะเป็นแบบหนีลาวามั้ง ไม่ใช่แบบหนีลาวา มันเป็นแบบแสงสางแบบอะไรไม่รู้ว่าทุกคน อุ้ยอ้าวอะไรเนี่ย มันคือกิ้งกือ เออ ฮะ ไม่เห็นบอกเลยว่า เอ้ยช่างมันเถอะ ว่าแต่ในห้องนี้มีกี่คน ฮะแค่นี้แน่นะ ฮ่าเดี๋ยวก็เล่นเล่นไปเถอะ อันนี้อะไร โอเค ไปละ อ่ะออกไม่ได้อีก แล้วมันออกตรงไหนอะ นี่อะไร โอเค โอ้ ดูเหมือนว่า พวกนายจะคิดผิด อ้าวหวัดดีตัวเขียว พวกนายจะคิดผิดที่เลือกนะ แต่ก็ช่างเถอะ สำรวจแมป ร้านค้าคืออะไร อันนี้ ดูเหมือนว่าเรามีหนึ่งชนะกับ P ตัว P คืออะไร เอ้า อันนี้ yes ไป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 เป้าหมายของเราคือกังหันลม ดูเหมือนว่าก็จะไปกังหันลมยังไงวะ ไปยังไง ต้องขึ้นเอเลี่ยนเหรอหรือปีน หรือยังไง ใครที่เอา เกือบตายเร็วเร็ว เกือบตาย ดูเลือดดิ โอ้ my god ช่องเราก็กากนิดนึงนะ แล้วก็ แค่เป็นเด็กป.3 อะ ทุกคนคงไม่ว่าใช่ไหมที่ภาพมันกากนิดนึงนะแล้วก็มีเสียงรบกวนเยอะแยะเต็มไปหมดนะ เพราะเราอยู่ในสวนในไร่นะทุกคนคงไม่ได้ฟังหรอกใช่ เราก็คิดอย่างนั้น ทุกคนคิดว่าเราจะกระโดดถูกไหมอย่าเอ๊ะกูไม่น่ากระโดดเลยเร็วเร็วเร็ว ว้ายว้าย เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย เย้
อัดวิดีโออยู่เหรอลูก
ใช่ เล่นเกมอยู่ แล้วมีเราคนเดียวที่เหลือ อันนี้แล้วกัน เย่ เพราะมีคนเดียวนะทุกคนคงแปลกใจว่าไม่แปลกใจหรอก ใครแปลกใจนี่ถือว่า ไม่ได้ดู เอ้า กดผิดอีก ปีนไปเรื่อยๆปีนไปจนถึง สุดขอบฟ้า ทุกคนลองคิดว่าเราเป็นช่องอะไรเราเป็นช่องน้องใหม่นะ ก็ ไม่มีใครรู้ที่มา แล้วเราก็จะมาบอก จนกว่าเราจะมีผู้ติดตามครบ10 คนตอนนี้6แล้วนะ กดติดตามด้วยกดไลค์ก็ได้นะ ขอดูคนหน่อยสิ ทุกคนคิดว่าเราควรเล่นต่อหรือ ไม่ต้องเล่นละ โอเค เราจะไม่อะไรมากก็ไม่ต้องเล่นละ Why What คงไม่มีแล้วมั้ง งั้นลาก่อนนะ เดี๋ยวยังไม่จบนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาแมปใหม่แล้ว แมปนี้เราก็เคยเล่นนะ มันคือแมปไม่เห็นขาดกว่า แค่ทุกคนมองทุกคนก็รู้ใช่ไหมล่ะ อะไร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  รถสีแดง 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 รถดับเพลิง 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 รถบรรทุก โอ้ย ไปข้างหน้านี่หว่า ไม่เป็นไร วิ่งไป เย้ถึงแล้วชนะ โอ้ยวิ่งตามเรามาด้วย เปลี่ยนหน้าแล้วเบื่อหน้า เอาหน้าที่น่ารักดีกว่าหน้า อันนี้แหละน่ารัก ใช่ เพลงดูเป็นมิตรมากแต่เราจะไม่เป็นมิตร ทุกคนคอนเซ็ปต์ โอ้มีตัวดับ ฉันจะเอาตัวที่สวยที่สุด สวยที่สุด ทุกคนรู้ว่าเรากวน แต่เราไม่ได้กวนนะ <laughs> ไม่น่าเลย ไม่เป็นไร บอลลิ่ง บอลลิ่ง แล้วบอลลิ่ง บอลลิ่งอยู่ไหนเนี่ยบอลลิ่ง นี่อันนี้ดีกว่าเวนเดย์ เวนเดย์ร้องไห้ ไม่น่าร้องไห้ไหม นี่ไง ดูเหมือนว่ามันจะ เปลี่ยนหน้าไม่ได้ตอนไอ้นั่นนะตอนแปลงร่างหมุนหนึ่งครั้ง แล้วเราหมุนได้ โอ้ได้ อันนี้อะไร นักร้องโอ้ได้จิตแล้ว
Let's be friends. Let's be friends. I love spending time with you. Will you be my friend? I love spending time with you, my friend. Let's be friends. I love spending time with I need a hug.
โอเค ทุกคนคืออะไร
I love time with you. Let's be friends. Let's be friends.
ต่อไปนะ
I love spending time
พ่อ
I love spending time with
โอ้คนนี้วิ่งไวมากอุ้ยเกือบ
I love
เลย ทุกคนคิดว่าคำว่านะหรือว่า ไม่ต้องคิด
Let's be friends. I love you. I love spending time with you.
เราก็ไม่มี อะไรจะพูดแล้วแหละ
I love you.
ใส่ให้ ดูได้
Will you be my friend?
ใส่ตรงนี้
I love spending time with you. I love you.
เดินไปเรื่อยๆไม่รู้จะทำอะไร แล้วเอ้ยนี่มันอะไร นี่ หมวดสัตว์ไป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 แมวแมวแมว I love cat ฉันรักแมว I love cat แล้ว cat กูอยู่ไหน cat กูอยู่ไหน โอ้ยมีคนอยากลองดีทุกคน แล้วหากว่าต้องเพิ่มเสียง อะไรด้วย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบ ที่สองไม่เป็นไรเราแค่อย่าตายก็พอ เย้
I love spending time with you.
มีคนอยู่ไหมยังมีคนอยู่นะที่สาม อันนี้อะไร ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมเราเสียงแปลกๆนะ บางครั้ง นี่มันดึกมากแล้วเสียงเราก็เลยจะแปลกๆสักประมาณ3 ทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่ต้องนอนแต่ว่า ขออัดคลิปก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้จะ คนไทยเปล่า ภาษาไทยเปล่าโอเคไม่ใช่ภาษาไทย ทุกคนคิดว่าอะไรสวยกว่ากันระหว่างเวนเดย์กด1แล้วก็ อ้าว เจ๊หัวฟ้า กด 2 อ้าว
Time with you.
กำลังขายเกมอยู่เลยเออไปช่างเถอะ ใครๆก็รู้ว่าเกมที่เราเล่นเป็นเกมอะไร คือ GTA นั่นเอง มันคือเกม GTA นะทุกคนแล้วตอนนี้เราไม่ได้มอง สัตว์เลย เอาแต่พูดอะ อันนี้อะไรอวตาร เปิด เปิดเปิดเปิด อ๋อ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหมนะ ลองดูสิ โอเค ขอบคุณมาก แล้วออกยังไงนี่ ใช่ใช่โอเคกลับมา ป้าเวนเดย์กด1เจ๊หัวฟ้ากด2และ คนตกใจกด3แล้วก็ ชุดชมพูกด4โอเคนะ แล้วก็เรา กด10เลือกเรานะเลือกเรานะ เมื่อกี้ทุกคนคงไม่ได้ยินเสียงอะไรหรอกใช่ไหมไม่มีใครกระซิบหรอกเนาะ อันนี้อะไร What What กดมั่ว อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยซ้ำเป็นเด็กป.3 เอง มาเร็ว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  ปึ๊บวิ่งบล็อกโค บล็อกโคลี เออ เอ้าไปไม่ไปนะ อ้า โอ้ยตายตายเป็นล้านรอบแล้วมั้ง เราตัวรอดโอเคถ้าชอบมาดูคลิปนี้นะ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าเราได้ ผู้ติดตาม 10 คนแล้วเราจะมา Q&A นะ ไม่รู้ทำไมไวจังแล้วก็อยากคิว ช่างมันเถอะอันนี้อะไร เพื่อนยืมมา ฮะ ฮะอะไรเนี่ย ฮะ แล้วฟังเสียง
It's raining time.
มันมีลิขสิทธิ์ไหม แต่คิดว่ามีกดหนึ่งไม่มีลิขสิทธิ์กดสอง
I need.
อะไรวะเนี่ย
Let's be friends.
ถ้าทุกคนเห็นหน้าเราทุกคนจะต้อง ว่าจะตามเราแน่นอนแต่ช่างมันเถอะ ลาลาไปเรื่อยๆใครมา ไม่มีแล้วนะ มีใครคงแทงบ้าง
I
คังเลยเหรอ คงคังคงแรง ว้าย เรามีฝาแฝดเหรอเอาเพลงนี้ไปกิน หนีหนีหนีกระโดด กระโดดกระโดด คลิปหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะลงแล้วคลิปหน้าเราก็ไม่รู้ไม่หมดประเทศเอ้ยพูดไม่จบสักทีคลิปหน้าเราก็ไม่รู้จะลง Roblox ห หรือเปล่า ถ้าอยากให้เล่น พิมพ์รูปหัวใจนะ รูปหัวใจ รูปหัวใจแบบ ฮะ ฮะ โอเคนะทุกคน ขอบคุณมากมากที่เข้ามารับชมนะ และนี่ก็คือแอปที่เราใช้บันทึกภาพนะ ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะ คนที่เข้ามาดูนะ บอกเพื่อนๆก็ได้นะ ว่าช่องเนี้ยดีมากนะ นะ แล้วถ้าไม่บอก ฉันจะตามแกไปที่บ้านเลย โอเคนะ เมื่อกี้คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกอะไร อ๋อ ช่างมันเถอะ โอเค บ๊ายบาย